วัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เชฟป้องก็ทำอาหารครับมื้อเย็นนะครับ เมนูวันนี้จะเป็นอะไรครับ
เมนูวันนี้เป็น ปลาดอลลี่ ที่เข้าใจว่าดอลลี่แต่มันเขียนว่าปลาแพงกาเซียย่างพริกไทยดำ แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะอิ่มก็เลยเพิ่มเป็นเอามาเอาหมูพริกไทยดำมาเพิ่มอีกห้าชิ้น แล้วเดี๋ยวจะทำไข่คนครับผม ไข่คนผสมไข่ขาวพริกไทย
ครับ ผสมไข่ขาวล้วนใช่ไหมครับ
ผสมไข่ขาวล้วน
อ่า ครับ อันนี้ปลา เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อันนี้พร้อมทานแล้วใช่ไหมครับ
ของพ่อพร้อมทานแล้วครับ
อ่า อันนี้เขาทำให้พ่อครับ อุ้ย อย่าดูนิ้วนะ ขี้เล็บ
หึ อะไรนะครับ
ให้พ่อชี้ไป นิ้วเล็บยาว
อ๋อ
ครับ
พ่อต้องพูดดังๆหน่อยนะว่าน้องเปิดที่โดดควันอ่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเสียงมันไม่เข้าคลิป
ครับ ก็นี่ครับ น้องป้องเขากำลังทำอาหาร นี่ก็จะเป็น นี่หมูพริกไทยดำ
ครับ
ปลาดอลลี่พริกไทยดำ ก็ไข่คน แล้วก็เตา กระทะ
วันนี้ชิ้นปลามันใหญ่ก็เลยต้องใช้ตะหลิวสองอันในการกลับ
ใช้ ครับ
ในการพลิก
โอเค ใช้ ใช้น้ำมันไหมครับ
นี่ครับ
วันนี้มีน้ำมันไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่า
ไม่ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
เมนูเราไร้น้ำมัน
ไร้เกลือด้วย
ครับ
ปรุงแค่พริกไทยดำ
แล้วแต่ไม่แต่ไม่ไร้ความอร่อย
ให้มันเบื่อกันไปข้างหนึ่ง ครับ
ครับสวัสดีครับ
ตามนั้น
ผมจะจัดการแล้วครับ กับชามนี้ ไปแล้วครับทุกท่าน บ๊ายบาย